สวัสดีครับ คลิปนี้ช่างพีจะพามาดูโซ่นะครับ โซ่ที่กำลังจะเสียนะครับ ว่ามีอาการเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวลองเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนเลยครับ ตรงช่วงเนี้ยนะครับ ช่วงตึงช่วงหย่อนของตัวโซ่ ตอนนี้คือเราจะเห็นเลยนะครับ ว่าตอนช่วงหย่อนเนี่ยครับ คือหย่อนมาก คือสามารถมีเสียงกระพืออย่างนี้ได้อ่าเพื่อนๆที่ขี่รถโซ่ก็จะคุ้นๆกับเสียงเนี้ยนะครับเนี่ยเสียงเนี้ย อ่าเสียงปับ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 อย่างเงี้ยนะ อ่านี่คือช่วงหย่อนครับ เรามาดูช่วงตึงกันบ้าง อ่าหมุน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 หาช่วงตึง หย่อนหย่อน อ่า นี่ครับช่วงตึงจะอยู่ช่วงประมาณนี้ อ่าเห็นไหมครับ ช่วงตึงนี่คือว่า เห็นไหมครับตึงมากเลย คือถ้าผมเอานิ้วดันเนี่ยครับ คือปล่อยปุ๊บเนี่ยเขาจะลงกลับที่เดิมเลยเพราะว่าค่อนข้างตึงเนี่ยครับ อ่า อันนี้คือโซ่ที่กำลังจะเสียนะครับแล้วกดไป เนี่ยครับเห็นไหมครับ คือเสียงเป็นเสียงกระพืออย่างนี้เลย อ่าอันนี้คือโซ่กำลังจะเสียนะครับ แต่ถ้าเสียเลยเนี่ยช่วงตึงจะล็อกเลยครับ ช่วงตึงจะล็อกหมายความว่าคือจะไม่สามารถขยับได้แบบนี้ อ่า คือช่วงตึงนะครับจะล็อกไปเลยคือว่าจะตึงกว่านี้ แข็งกว่านี้เวลาหมุนเนี่ยครับเวลาหมุนมาปุ๊บเนี่ย พอถึงช่วงตึงปุ๊บเนี่ยล้อจะหยุดเลย แต่อันนี้ถือว่ายังพอได้อยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม อ่า เนี่ยครับลองดูตรงเนี้ยนะสังเกตความ balance ของตัวโซ่ครับ ข้างบนข้างล่าง เห็นไหมครับคือโซ่จะสะบัดเลย เวลาวิ่งถ้าเป็นแบบนี้นะครับอย่างแรกเลยที่ว่า เราสัมผัสได้นะครับคือเสียงครับ เสียงของโซ่ที่กำลังจะเสียนะครับเวลาวิ่งมันจะมีเสียงแบบนี้ เดี๋ยวผมลองจะขยับตรงนี้ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ คือตัวโซ่เนี่ยครับเขาจะหลวมกับตัวของเขาเองด้วย อ่าเพื่อนเห็นไหม เขาจะหลวมกับตัวเขาเองแล้วก็เขาจะหลวมกับตัวสเตอร์หลังด้วยนะครับแบบนี้คือจะหลวมกับตัวสเตอร์หลังด้วย อ่าคือสามารถโยกได้แบบนี้กับตัวสเตอร์ และ กับตัวโซ่เองก็ สามารถขยับได้แบบนี้ครับ อันนี้คือกำลังจะเสียนะครับแต่ถ้าเสียแล้วจะโยกเยอะกว่านี้ โยกกับสเตอร์จะโยกกว่านี้ อ่า ช่วงตึงช่วงหย่อนจะขาด balance มากกว่านี้ ตึงจะตึงไปเลย หย่อนก็จะหย่อนแบบว่า คือจะหย่อนแบบ หย่อนมากกว่านี้ครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะหย่อนมากกว่านี้ อ่า แล้วเวลาตึงก็จะตึงมากกว่า ตึงมากกว่าช่วงนี้ อ่า เนี่ยครับจะตึงมากกว่าช่วงนี้ คือจะล็อกไปเลย เวลาล้อหมุนเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยครับ แล้วถ้าโซ่ของใครกำลังจะเสียแบบนี้นะครับผมแนะนำว่าให้รีบเปลี่ยนโซ่เลยครับ ตัวสเตอร์นะครับตัวสเตอร์ฟันตัวสเตอร์ของเราเนี่ย ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ อ่า ถือว่ายังโอเคนะครับยังไม่ได้แบบว่าแหลมหรือว่าจะล้มอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือว่ายังสวยอยู่อ่า คือสามารถเปลี่ยนโซ่ได้หนึ่งครั้ง คือโซ่สเตอร์ครับ ถ้าจะให้เหมาะสมนะครับควรจะเปลี่ยนตัวโซ่เนี่ยสองครั้ง อ่าสเตอร์หนึ่งชุดนะ ตัวสเตอร์หลัง เปลี่ยนพร้อมโซ่และสเตอร์หน้า เปลี่ยนปุ๊บใช้งานไปสักพัก รีบเปลี่ยนโซ่เลยครับรีบเปลี่ยนโซ่หนึ่งเส้น อ่าแล้วเราจะสามารถใช้จนสเตอร์หลังเนี่ยหมดได้ โดยที่ ไม่มีเสียงอะไรมารบกวนหรือว่ากวนใจเรานะครับ ช่วงตึงช่วงหย่อนก็จะโอเคคือจะหมดไปพร้อมๆกัน อ่าเนี่ยครับคือสัญญาณเริ่มบอกแล้วว่ากำลังจะเสียแล้วของใครถ้าเป็นแบบนี้นะครับ หย่อนแบบนี้แล้วตึงก็ตึงแบบนี้ อ่าอย่างเงี้ยนะครับ คือเปลี่ยนได้เลย โซ่ดีๆโซ่ใหม่ๆนะครับจะ balance กว่านี้นะครับ ช่วงหย่อนกับช่วงตึงเนี่ยจะสอดคล้องกันมากกว่านี้ จะไม่ได้แบบว่าโอ้โหหย่อนเวอร์ตึงเวอร์อะไรตรงข้ามกันอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่า แล้วก็ ถ้าเปลี่ยนแล้วนะครับไม่ควรนะครับไม่ควรใช้น้ำมันเครื่อง หยอด หยอดปุ๊บอย่างนี้ ไม่ไม่ไม่ควรนะครับคือสิ่งที่ควรคือควรจะเป็น สเปรย์นะครับสเปรย์ที่ฉีดโซ่โดยเฉพาะอ่าเพื่อนๆน่าจะลอง ดูนะครับตามร้านขายอะไรนะครับก็จะมีสเปรย์ฉีดโซ่เนี่ยโดยเฉพาะเลย ที่ข้างกระป๋องนะครับจะเป็นรูปโซ่เลย จะเป็นรูปโซ่หรือว่าอาจจะเป็นตัวข้อโซ่หรือว่าอาจจะเป็นโซ่สเตอร์ทั้งชุดเลย อ่า ผมเคยเห็นอยู่นะบางยี่ห้อก็ มีทั้งชุดเลยครับมีสเตอร์หน้าโซ่สเตอร์หลังทั้งชุดเลยติดอยู่ข้างแปะอยู่ข้างกระป๋องเลย ลองหาดูครับอันนั้นจะเป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุดครับจาระบี จาระบีนี่จะแย่ที่สุดนะครับแย่ที่สุดเพราะว่าจะทาไปปุ๊บ แบบเราอะนะเราก็ เอ่ออย่างผมเนี่ย ก็เจอบ่อยนะครับลูกค้าทาจาระบีอัดจาระบีมาเลยโอ้โหตามร่องเนี่ยคือเต็มเลยจาระบีเต็มเลย แต่ว่าปรากฏว่าเขาแบบ ไม่ได้ใส่บังโซ่ครับแล้วพวกหินพวกฝุ่นพวกอะไรพวกนี้ครับมันก็เข้าไปเกาะครับเต็มหมดเลย ทำให้โซ่กับตัวสเตอร์หน้าสเตอร์หลังเนี่ยครับสึกเร็วมากกว่าเดิมอีก น้ำมันก็ถือว่าใช้ได้ครับแต่ว่าน้ำมันจะแห้งเร็วที่สุดคือจะหายไปจากโซ่เร็วที่สุดนะครับ เร็วกว่าจระบีเร็วกว่าสเปรย์ฉีดโซ่ คือจะหายไปอย่างเร็วมาก หยอดไปถ้าขี่ทุกวันก็จะอยู่ได้ประมาณ สามวันนะครับก็จะหมดแล้ว ก็โซ่ก็จะแห้งดังกรอบแกรบกรอบแกรบกรอบแกรบอีกแล้ว แต่ถ้าเป็นสเปรย์นะครับจากที่ผมดูลูกค้าฉีดให้ลูกค้าไปนี่ก็อยู่ได้ประมาณ เป็นเดือนนะครับ คือฉีดให้ฉ่ำเลยนะฉีดเวลาฉีดฉีดตรงนี้นะครับ อย่าฉีดด้านบนนะ อ่าฉีดตรงเนี้ยเน้นเน้นเลยครับเน้นเน้นให้ตรงเนี้ย อ่าพอเน้นตรงนี้ปุ๊บ ด้านบนนิดหน่อยได้ ด้านบนก็จะมาหล่อลื่นตรงเนี้ยนะฮะตามข้อโซ่ด้านบนอะไรเงี้ย นิดหน่อย แล้วสเปรย์นะครับสเปรย์ฉีดโซ่คือเวลาเราฉีดนะครับเราควรจะเอาผ้าเนี่ย บังนะครับ หรือใครมีกระดาษเอากระดาษบังนะครับบังตัวล้อของเราไว้ อ่าบังไว้อย่างนี้เลยนะ อ่าแล้วก็ ฉีดครับเพราะว่าสเปรย์ฉีดโซ่แต่ละยี่ห้อที่ผมเจอมาเนี่ยคือจะมีคุณสมบัติเดียวกันคือเหนียวครับคือฉีดไปโดนล้อเนี่ย เกาะติดเลยนะครับบางทีอ่า มันจะเป็นแบบว่าเช็ดไม่ออกครับล้างไม่ออก ครับต้องให้เวลาเขาหน่อยประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเขาก็จะออกแบบต้องเช็ดนะเช็ดบ่อยๆ <laughs> คือขนาดเลอะมือครับผมยังไม่อยากให้เลอะมือเลยนะเวลาผมฉีดนะเพราะเวลาล้างแฟบอะครับมันไม่ออก ล้างแฟบสามรอบสี่รอบก็ไม่ออกครับคือมันจะเกาะติดอยู่นั้นเลย เดี๋ยวผมลองเอาสเปรย์ของผมมาให้ดูนะครับสเปรย์ของผมใช้แบบนี้อยู่ อ่ะ โอเค ผมใช้เป็นตัวนี้นะครับ อ่าเป็นตัวนี้เห็นไหมครับจะเป็นข้อโซ่ จะเป็นข้อโซ่แบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะลองฉีดให้ดูนะครับ ว่าเวลาฉีดโดนมือมันเป็นยังไงนะ เห็นไหม เป็นฟองเลยนะครับ เนี่ยแล้วเหนียวครับเหนียวมาก เดี๋ยวลองเอาผ้าเช็ดดูเช็ดน้ำมันเครื่องยังเช็ดออกนะ อืม เนี่ยครับมันเกาะเลย <laughs> ครับคือมันเกาะติดเลย เนี่ยครับถ้าเรามาลูบๆอย่างนี้เราจะสัมผัสได้เลยว่ามันมันยังเหนียวอยู่ เวลาฉีดไปที่โซ่นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดู อ่าเห็นไหมครับ เขาจะเป็นฟองเลยนะ อ่าเห็นชัดๆ อ่าอีกทีนึง เห็นชัดๆเลย อ่าคือเขาจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเขาก็จะเกาะติดเลย เนี่ยครับคือจะเกาะอยู่แบบนี้เลยค่อนข้างนานมากอยู่ได้เป็นเดือนนะครับ คือจะฉ่ำอยู่แบบนี้เลยเนี่ยครับ จะฉ่ำเป็นยางแบบนี้เลย อ่าตัวนี้ครับ ตัวนี้ที่ผมใช้ก็คือดีนะครับดีถือว่าดีครับถือว่า ใช้ได้เลย แต่ว่าในเกรดสูงๆนะครับก็จะดีกว่านี้นะครับ คุณภาพก็จะตามราคาไป ใครมีงบประมาณเท่าไหร่ก็ ตามนั้นเลยนะครับ ยิ่งเราซื้อสเปรย์ดีได้เท่าไหร่โซ่เราก็ยิ่งเงียบเท่านั้นยิ่งอยู่ได้นานเท่านั้น เป็นการประหยัดมากกว่าที่เราจะไม่ซื้อแล้วก็ไปหยอดน้ำมันนะครับที่เขาเรียกว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับ อันนั้นคือสิ่งที่ไม่ควรเลยสำหรับการใช้รถนะครับ ไม่ควรอย่างยิ่ง อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอันนี้รถลูกค้านะครับรถลูกค้ามาเปลี่ยนยางก็เดี๋ยวก็จะ เช็ดทำความสะอาดนะครับเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ ฉีดสเปรย์ตัวนี้ให้เรียบร้อยอันนี้ยางรั่วอยู่นะ อันนี้ยางรั่ว อ่ะโอเคครับผมสวัสดีครับ